คำผัน Channel นะครับ วันนี้ สิมาเฮ็ดเฮ็ดหยังก่อนปะบอย เฮ็ดหยังก่อน
แม่ทำแกงอ่อมปลาดุกย่างให้กิน
ปลาดุกย่างนะครับ
มันต้องเรียกกูว่าแม่ด้วย
ครับแม่ทำอะไรนะครับแม่
ทำแกงอ่อมปลาดุก
แกงอ่อมปลาดุกย่างนะครับ มีที่เดียวนะครับ ร้าน ป้าบอยนะครับ นี่ครับ ใส่อันนี้ลงไปแล้วนะครับน้ำปลาร้ากับ มะเขือนะครับเนาะ มาเบิ่งนะครับ นี่ครับ ใส่ลงไปแล้ว วัตถุดิบของเขานี่ครับ วัตถุดิบของเราปลาดุกย่างครับนี่ครับ แล้วก็มี ผักอีเลิศใบชะพูนะครับใบชะพูแล้วก็ ใบแมงลัก ก็จะเฝ้าเอื้อนทำไมห่วย นี่ครับน้ำห้อนนะครับเนาะ แม่บอยเขาก็ทำลงไปแล้วใส่อะไรลงไปเนาะนี่ นี่ครับ
ผักชีลาว
มีผักอะไรบ้างแม่บอย นี่
ผักชีใบชะพู
มีใบผักชีใบชะพู
ใบแมงลัก
ใบแมงลัก
ตำลึง
ตำลึงนะครับ
ผักหวาน
ผักหวานนะครับผักหวานป่านะครับนี่ครับ
บวบ
นี่ครับวัตถุดิบหลักของเรา
ไข่
นี่ครับใส่ลงไปแล้วนะครับ ปลาดุกย่างนะครับ
ก็ยิ้มเปื่อยๆขึ้นไป
แกงอ่อมปลาดุกย่างนะครับ หอมเชียว นี่นะครับ ไม่ยัง ไม่ใช่เลย อันนี้มีผักหวานผัก ใบแมงลักนะครับใบชะพูนะครับลงไปครับ แล้วก็
ตำลึงผักกาด
ตำลึงผักกาดด้วยนะครับผักกาดยอดนะครับ
ยอ
ลงไปนะครับ ยังไม่ได้ปรุงมันมาครับ
ปรุงเรียบร้อยแล้ว
ผมไปกับไปทำงานแล้ว
ใส่ผักกินเลย
ผักเต็มหม้อนะครับตรงนี้
อะไรเต็มหม้อ
อืม ผักผัก หอมขึ้นมาเชียวแล้วครับโอ้โห นี่นะครับเมนูของเรา ก็คือ
อะไรเต็มหม้อ
แกงอ่อมปลาดุกย่างครับนี่ครับ
แกงอ่อมปลาดุกย่างเต็มหม้อ
เรียบร้อยครับ
นี่คือว่าเต็มหม้อ
ผู้ถามนี่ก็ได้นะ นี่นะครับ
น่าเยอะนะ
เสียบครับพี่น้องเสียบ
เรียบร้อยแปลว่ากินได้ แจกจบข่าว
นี่ครับเรียบร้อยครับผมนี่
ไปตักไปเพื่อนก็ไปถ่ายใหม่
นี่คนจะสวยนี่ครับ ชิปของเรา
แม่กูเอง
แม่บอยแม่บอยนะครับแม่พลอยแม่พลอยร้านแม่พลอย นี่ครับ
อร่อยเลิศ
อร่อยเลิศแม่พลอยบอกนะครับ สุดยอดครับผม